สวัสดีครับ ผมนายพิบูลตะวัน โกศัลวิตร ม หกทับหนึ่ง เลขที่ สิบสอง โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลนะครับ วันนี้จะมานำเสนอข้อสอบ O-NET ปี หกสิบเอ็ด ข้อที่ สอง นะครับข้อนี้กำหนดมาให้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนหกบวกเก้ายกกำลังหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทั้งหมดคูณด้วยสองนะครับเอ้ยยกกำลังสองนะครับ ก็เอามาคิดง่ายๆนะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็เอามาแปลงเป็นสามยกกำลังสามส่วนเก้าก็มาเป็นสามยกกำลังสองนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาแทนค่านะครับผม ซึ่งเราก็จะแทนค่าได้เป็นวงเล็บ สามยกกำลังสาม ยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนหก นะครับ แล้วก็บวกด้วย สามยกกำลังสอง วงเล็บสามยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังด้วยสองครับ ส่วนของวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นการคูณนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสามคูณกับหนึ่งส่วนหกนะครับ สามคูณกับหนึ่งส่วนหกก็สามตัดกับหกได้นะครับ ก็จะกลายมาเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นการคูณนะครับ แล้วก็ สองคูณกับหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ครับเราเราก็จะได้ค่ามาเป็นนะครับสามยกกำลังหนึ่งส่วนสอง บวกสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดยกกำลังด้วยสองครับนะครับ เราสามารถเอามาเขียนเป็น รูทได้นะครับ ก็จะเป็นรูทสามบวกกับรูทสามยกกำลังทั้งหมดยกกำลังด้วยสองนะครับ โอเคครับ พอถึงตรงนี้นะครับ ก็รูทสามบวกรูทสามนะครับ ก็จะได้เป็นสองรูทสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังด้วยสอง ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วงเล็บก็คือการคูณนะครับ แต่การคูณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกระจายสองเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะได้มาเป็นนะครับสองยกกำลังสองนะครับ แล้วก็รูทสามยกกำลังสองนะครับ ครับ ซึ่งสองยกกำลังสองนะครับ ก็ได้สี่นะครับ ส่วนรูทสามยกกำลังสองนะครับ ก็รูทตัดสองนะครับ แล้วก็จะได้เป็นสามนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบสองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ ข้อห้านะครับ ก็คือสิบสองนะครับ ก็สำหรับข้อนี้โจทย์ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม